ดีค่ะ
เบยแต่งสวยกันจะไปไหนคะ
ไปเที่ยวงานช้างค่ะ
ไม่ใช่เขาจะแสดงแล้วเหรอ
ตอนนี้นาฬิกา
<laughs> เท่าไหร่เอ่ย
แปดนาฬิกา
<laughs> เห็นหุงบอ <laughs> เห็นหุงบอ <laughs> พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้แต่งหน้าแต่งตาเรียบร้อยแล้วจ้า
เหลือแต่ทานข้าว
เออได้อะไรทานเหรอ
ผัดกะเพราแล้วก็ไข่
เหรอ
ต้ม
เจ้าคิดว่า
โอ้ยร้อนร้อน
เจ้าคิดว่าหมู่เจ้าสิไปทันงานเขาแสดงบ่
บอ
บอก
<laughs> ตอนนี้พ่อเจ้าอยู่ไส
เป็น
ตัดแบบ
เนี่ย
<laughs> เจ้าบ่แม่นเจ้าสิแต่งตัวเกิดติ
หลอกดาวอีก
ฮะ
หลอกดาวคือบางทีเนื้อย่าง
ล็อกดาวน์ <laughs> เออเอาซ้อมเต้นก่อนซ้อมเต้นก่อน เด็กๆรอแล้วนะคะ รอพ่อนะคะ ตอนนี้ เตรียมตัวกินข้าวแล้วรอพ่อแล้วโอ้กางเกงแม่ทิมเดียวกันเลยวะกางเกงช้างนะคะ ที่ไปซื้อมาเมื่อวานนะคะนี่ มาเอาออกมาข้างนอกเด้อ ออกมากินข้างนอก อุ้ยอ่อนซ่อนตะพูนี่ล่ะ พูดอะ พูดนะโอ้จานเข่ากวมบ่ได้กินซะเนาะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพูดลีลาคักมาดของเขานะคะ <laughs> อย่าเออ เตรียมพร้อมแล้วรอแต่พ่อนะคะ มือใดน้อย่ำใดน้อพอสิมาน้อยับเข้าไปในในลักกี้สิกินน้ำใด <laughs> ลักกี้กินแล้วลักกี้อาลานอนลงลูกนอนลงอาลากินแล้ว เบ้ยเมียพลัง อันสิไป หาผู้บ่าวข้างหน้าบ่คะ หรือจังใดคะ เห็นหุงกินข้าวบ่คะ <laughs> คือมาสวยกว่าแม่แท้เลิศแท้แต่งให้แม่น้ำแน่เด้อแม่แต่งบ่เป็นได เป้แต่งสวยมากเลยไหนดูใกล้ๆหน่อยสิ อุ้ยทำไมมันมืดแท้ เออวันนี้ฝนลินลินนะคะวันนี้เออถอดหน้าตาออกเบิ้ง
ยังไม่ได้ทาปาก
ยังไม่ได้ทาปาก แค่นี้ก็สวยแล้ว สวยไปหมด <laughs> เอ้ย เมียพลังหน่อยเลยนี่เดี๋ยวจะพาไปหาลูกเขยมือนี่ละเอ้า พ่อแม่ได้สบายแน่เด้อพุ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาคั่วไปแล้วไปหาหยังเนาะ ยังกินตั้งเขากินตั้งขนมจักสิกินอันใดก่อนพุ่น พุ่น โอ้ย สวยค่ะ เลิศแฮง ได้ลูกเขยมื้อนี้ละข่อยนี่ บ่แม่นสิไปแล่นนำผู้บ่าวซะติล่ะ พาไปเที่ยวนี่บ่สิว่าประกาศนำหาเด้อ อย่าให้ได้ประกาศนำหาเด้อ พาไปเที่ยวนี่ ไปแล้วเขาสิว่าพูนละ มันใส่เสื้อปีใหม่แขนสีแดงๆ อันโตสีขาวๆเสื้อนั่น ไปแล้วว่าซั่น เห็นเกาะแขนผู้บ่าวไปแล้ว งานเข้าเลยเด้ จักจังได้จักแง่งแต่ไปตาถวยทะลุแท้ ส่วนพี่อ้อมนะคะ พี่อ้อมยังแต่งตัวอยู่นะคะ เออลิปสติกสิออก โอ้ย <laughs> มันเป็นจังไดเอาก่อนแล้วคือเอาออกขึ้น ว้ายวัยรุ่น อย่าตีกัน นี่ นักเลงหัวโจกเด้นี่ กาแฟนี่ สุดยอดเด้นี่ แซ่บบ่
น้องชาย
แซ่บบ่ผัดกะเพรา ฮะ ผัดกะเพราแซ่บบ่
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ มันมันเอ็มบ่
โบเอ็มค่ะ
บ่เอ็ม <laughs> โอ้ยนิ้วก้อยกลาง โอ้ยมันบ่เห็นหุงกะถอดออกซะแว่นตานั่น
มันติดปาก
<laughs> ฮะ โอ้ย
มันติดปาก
มันปิดปาก เป็นหยังคือว่ามันปิดปาก บ่ฮู้เออดอกบ่เห็นหุงเอาเข้าเข้าปากต้องได้ถอดแว่นตาออกก่อน โอ้เออนั่นน่ะอู้กินข้าวแล้วจังค่อยแต่ง ย่านคนแต่งตัวเก๋ออยู่เด้อมื้อนี้เด้อพอยังบ่ทันได้มาจากตัดหญ้าเลย แถมฝนลิ่นๆอีกต่างหากนะคะ วันนี้นะคะ อันพยากรณ์อากาศเพิ่นก็ บอกถือโพดคักซะแม่นยำแฮง ฝนจะตกวันที่ยี่สิบว่าซั่นตกอีหลีอีหลอ นะคะ อ้อมเอ้ยบ่ทันแล้วติมากินข้าว
ไม่อดแต่เขาไม่คิด
เบิ่งหน้าเบิ่ง ยื้อหน้าแหล่แท้
ผมติดตา
เป้หน้าพี่โอ๊ตแหล่คือหยัง
เกลียดที่โม่
เขียดอีโม <laughs> หน้าเจ้าของเด้
คนสวย
คือลิง แก้มแดงคือดักลิง
อื้อคนสวยค่ะวะเออพี่พี่โอ๊ตว่าเตรียมแดงคือดักฮะ
คือเขาไปแสดงงานอยู่นี่
หนาพี่อ้อมว่าคือเขาไปแสดงงานอยู่ว่าซ่านโอ้ต้องเอาไอ้นั่นนี่เฮ็ดจุกไว้ข้างหน้าปล่อยจังซี่มันบ่คือ คือแม่แล่นบอกอันนี้บ่ต้องเฮ็ดมัดไว้ข้างหน้ามันจังสิคือ ปล่อยแล้วมันเป็นจังใดบุ ปากกระแป
เลือกมันนี่เหรอจึ๊ก
ดังไปไหน ฮะ
ดังหัก
ดังหัก บ่แม่นฝากไว้อันในอันนี้ก่อนติธนาคารก่อนติดังยามใดสิไปเอาละดัง
ให้ใหญ่ก่อนค่ะ
อืม มาเด้อค่ะ กินข้าวนำเด็กน้อยแซ่บแซ่บพุ่นเอ้ย ตื่นขึ้นมา กะแม่นทาหน้าแต่งตาเลย แต่งเองนะคะ แต่งเองนะคะ แม่ต้มไว้หลายหน่วยอยู่เด้ล่ะ
ก็บ่ปอกอ่ะ เนี่ยไม่ยอมปอก
เอาฟ้าวกินฟ้าวกิน พี่อ้อมยังแต่งตัวบ่ทันเสร็จนะคะ กินใบไปพุ่นบ่มีคะแนนบ่มีเงินให้กินข้าวเด้อ ไปลำขอข้าวเอาโลดเด้อ แต่งตัวไปปานนี้แล้ว พากันไปลำขอข้าวโลด แต่อยู่บ้านก็ยังลำขอข้าวโรงเรียนเนาะ ไปพุ่นก็ไปหาลำขอข้าวเอา <laughs> บอกว่าลำขอข้าวเฝ้า เออ น้ำเมื่อคืน อืม เบิ่งหุ่นแหน่ พ่อกับแม่บ่ทันได้พร้อมเลย เด็กน้อยพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเดินทางใช่ไหม กินข้าวไว้ย้านอึดข้าว <laughs> อันพ่อพ่อแม่แม่เห็นกะ ทักทายแหน่เด้อค่ะนี่ เอิ้นกินข้าวกินน้ำแหน่เด้อนี่ ใส่เสื้อปีใหม่นี่ล่ะ <laughs> บ่แม่นไผดอกค่ะ ลูกหลานปีใหม่นี่ล่ะ พี่ของปีใหม่นี่ล่ะค่ะ เห็นหม้องใดก็ทักทายแหน่เด้อค่ะนี่ อีกผู้หนึ่งก็ อันแต่งตัวอยู่ค่ะ บ่ทันได้แล้ว อืม แซ่บบ่แซ่บแฮงกินบ่ปากบ่เว้า ไปมื้อนี้สิได้อิหยังมาฝากน้องแหน่ ฮะ ไปมื้อนี้สิได้หยังมาฝากน้องแหน่เอาคิดว่า
เดี๋ยวผู้ชาย
ว้าย ได้ผู้ชายว่าซั่น เป้เดะสิได้หยังมาฝากน้องปีบ่
ไม่
ฮะบ่ฮู้ อ๋อ พี่โอก็ตอบมั่นใจแฮงแท้ ไปเบิ่งช้างแสดงรึสิไปเบิ่งผู้ชายเยอะ ฮะ ถูกใจเป้ ยิ้มเปื่อยๆเลยเอาฝากช่องให้แม่หน่อย
ไปจับ
ถ้างั้นก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง พังปีใหม่และช่องพังปีใหม่ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
กับ กับคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
โอเคค่ะ